จากนี้ไปขอเชิญท่านติดตามรับฟังเสียงธรรมแห่งชีวิต โดยหลวงพ่อมหาน้อย จาก YouTube ช่อง มหาน้อยแชนแนล
ทำบุญกับพระปลอมจะได้บุญมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอะไร จะได้บาปหรือเปล่าหรืออะไรยังไงโยมก็ถามมาเราก็เลยบอกว่าโยมพระปลอมเนี่ยมันเป็นยังไงโยมรู้ได้ยังไงว่าพระองค์นั้นเป็นพระปลอม เอาหลวงพ่อมหาน้อยก็บิณฑบาตไม่เป็นเวลาบ้างแล้วก็พระขับรถเองบ้างอะไรทำนองเนี้ยโยมถือว่าเป็นพระปลอมนะใช่ไหม จริงๆก็ว่าพระปลอมนี่หมายถึงเอาเป็นว่าตามกฎหมายเนาะ พระปลอมตามกฎหมายหมายถึงพระที่ท่านไม่ได้บวชตามลำดับพิธีที่ถูกต้องในทางพุทธศาสนา ไม่มีอุปัชฌาย์ไม่ได้เข้าโบสถ์อย่างเงี้ยก็ชื่อว่าพระปลอมเราจะรู้ได้ยังไงว่าท่านมีอุปัชฌาย์หรือไม่มีอุปัชฌาย์ทีนี้ถามว่าจะตรวจสอบยังไงเบื้องต้นเลยคือหนังสือสุทธิหนังสือสุทธินี่เกิดปัญหาเลย บางทีนะก็มีการปลอมแปลงหนังสือสุทธิมาเป็นพระโยมอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเอ๊ะหนังสือสุทธิที่ท่านถือนั้นเป็นหนังสือสุทธิจริงหรือไม่จริงปลอมหรือไม่ปลอมแท้หรือไม่แท้อะไรทำนองนี้ก็ตรวจสอบไม่ได้ถ้าสอบถามมาว่าท่านมีอุปัชฌาย์ไหมท่านก็อาจจะบอกว่ามีอาตมามีอุปัชฌาย์นะโยมนะแล้วอุปัชฌาย์ท่านเป็นใครก็อาจจะอ้างบุคคลนั้นคนนี้สุดท้ายแล้วจริงหรือไม่จริงก็ไม่มีใครรู้นี่คือพระปลอมตามกฎหมายแต่ถ้าตรวจแล้วเนี่ยไม่มีหนังสือสุทธิณเวลานั้นให้สันนิษฐานว่าเป็นพระปลอมเมื่อเจอพระปลอมแบบนี้จะทำยังไงมันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่เราจะไปจับท่านนะเป็นหน้าที่ของบ้านเมืองหน้าที่ตามกฎหมายของตำรวจใช่ไหม แจ้งไปทางผู้ปกครองคณะสงฆ์ในเขตนั้นซะก่อนอย่างเช่นพระวินยาธิการเขาเรียกว่าอะไรพระตำรวจใช่ไหมท่านจะมีหน้าที่ในการตรวจสอบพระรูปนั้นนะอย่างเช่นโทรศัพท์สอบถามไปยังต้นสังกัดว่าจริงหรือไม่ว่าพระรูปนี้ท่านบวชที่นี่ที่นี่บางทีอุปัชฌาย์ท่านบวชพระมากเหลือเกินก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าพระองค์นั้นใช่เป็นสัทธิวิหาริกที่ท่านบวชให้หรือเปล่าระเบียบในปัจจุบันเนี่ย จึงให้มีการ ลงทะเบียนพระสงฆ์ในเขตต่างๆเช่นพระสงฆ์รูปนั้นท่านมีสังกัดอยู่ที่วัดนี้อำเภอนี้จังหวัดนี้แล้วก็ลงทะเบียนถ้าท่านบวชนานขนาดนี้นะ3 พรรษา4 พรรษา5 พรรษานี่ก็ต้องมีการย้ายทะเบียนบ้านของตัวเองที่อยู่ในทะเบียนบ้านออกไปอยู่ในทะเบียนวัดแล้วก็เปลี่ยนสถานะจากนายเป็นพระถ้าเป็นหลวงพ่อมหาน้อยก็จะ ก็เปลี่ยนทะเบียนจากนายนรินทร์เทพธงชัยเป็นพระมหานรินทร์เทพธงชัยในสำเนาทะเบียนวัดแล้วก็ไปถ่ายบัตรประชาชนเรียกว่าถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดเหมือนกับโยมแต่ว่าบัตรประชาชนจะเป็นรูปพระ เมื่อท่านมีบัตรประชาชนที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้าพระบางรูปไม่มีบัตรประชาชนแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าท่านไม่ใช่พระแท้นะอาจจะเป็นพระแท้ๆแต่ท่านจะมีแค่หนังสือสุทธิแต่ท่านยังไม่ถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนพระก็เพราะอาจจะเป็นว่าท่านยังไม่พร้อมที่จะบวชนานท่านอาจจะบวชแค่พรรษาเดียว2พรรษา3พรรษาก็ยังไม่จำเป็นจะต้องมาถ่ายบัตรสมาร์ทการ์ดแบบของหลวงพ่อมหาน้อยก็ได้แต่ถ้าบวชนานๆก็ต้องมีไม่มีไม่ได้นะเวลาทำธุรกรรม นิติกรรมตามกฎหมายต่างๆจะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนในการยืนยันตัวตนที่แท้จริง
ท่านสามารถร่วมบุญติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมหลวงพ่อมหาน้อย ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี 66267 02297 ชื่อบัญชีพระมหานรินทร์เทพธงชัยอันเป็นชื่อจริงหลวงพ่อ ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจ ผู้ร่วมบุญทุกท่านให้มีแต่ความสุข ความเจริญ คิดหวังสิ่งใด สมปรารถนาด้วยเถิด
ฉะนั้นคำว่าพระปลอมอีกนัยหนึ่งก็หมายถึงว่าพระที่ไม่มีสังกัดพระที่ไม่ถือศีลไม่มีศีลล่ะถือว่าเป็นพระปลอมไหมก็ยังไม่ใช่เพราะว่าพระแท้ๆแม้ว่ามีบัตรสมาร์ทการ์ดอย่างนี้ไม่มีศีลไม่ถือศีลก็มีฉะนั้นขอให้แยกคำว่าพระปลอมตามกฎหมายกับพระปลอมตามพระธรรมวินัยออกให้ชัดเจนนะพระปลอมตามพระธรรมวินัยคือพระที่ไม่ถือศีลไม่มีศีลไม่มีธรรมชื่อว่าพระปลอม ทำบุญกับพระปลอมได้บุญไหม สงสัยว่าโยมคงจะหมายถึงพระปลอมที่ไม่มีศีลใช่ไหมพระปลอมบางรูปที่ไม่มีเอกสารหลักฐานเหมือนหลวงพ่อมหาน้อยแต่ท่านปฏิบัติดียิ่งกว่าพระแท้ๆก็มีให้ดูที่การปฏิบัติเบื้องต้นอย่าเพิ่งไปใส่ใจว่าพระรูปนั้นจะมีหนังสือสุทธิหรือไม่มีหนังสือสุทธิมีบัตรประจำตัวประชาชนพระหรือไม่มี ให้ใส่ใจเบื้องต้นคือความเป็นพระจริงๆถ้าท่านถือศีลมีธรรมะลักษณะการพูดการจาการเดินการนั่งการนอนการสนทนากิจวัตรปฏิบัติประจำวันของท่านแม้ไม่ใช่เป็นพระที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่การปฏิบัติของท่านนั้นดีมาก แบบนี้ได้ชื่อว่าพระเป็นผู้มีศีลมีธรรม พระที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม ที่โยมมองแล้วมีความรู้สึกว่าไม่ใช่พระ ไม่ใช่พระในสายตาของโยม เอาเป็นว่าหลวงพ่อจะใช้คำว่าทำบุญกับพระมีศีลกับไม่มีศีลก็แล้วกันเนาะ อย่าใช้คำว่าพระปลอมพระแท้เลย เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะเราเป็นชาวพุทธ เราก็ต้องทำบุญ ทำบุญก็มีการให้ทาน การรักษาศีล การเจริญเมตตาภาวนา สิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน จะประกอบไปด้วยการให้วัตถุทาน การให้ธรรมะเป็นทาน การให้อภัยทาน การรักษาศีลตามลำดับสถานะของโยม เช่น โยมเป็นคนทั่วๆไปก็ศีลห้า เป็นอุบาสกอุบาสิกาแม่ชี อย่างเงี้ยก็ศีล8 สามเณรก็ศีล10 พระก็227 ถือศีลตามสถานะลำดับของตัวเอง และการเจริญเมตตาภาวนาทำได้ทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นพระหรือโยมหรือเด็กหรือใครก็ตาม ก็สามารถที่จะนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาได้ ก็คือเราได้มีโอกาสสนับสนุนพระพุทธศาสนา จะทำตามกำลังที่เงินเรามี หรือด้วยศรัทธาที่เราจะสามารถทำได้ เงินทองที่เราหามาได้ด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน เราได้มาจากอาชีพที่สุจริต ได้เงินมาจากความบริสุทธิ์ เราก็อยากทำบุญ เพราะมีความรู้สึกว่าเงินที่เราได้มาด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทำบุญนะก็จะได้บุญมาก แล้วก็มีความสุขมากๆ ใช่ไหม มีความสุขมากๆ ดังนั้นการทำบุญแต่ละครั้งเราจะต้องทำบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลังและเต็มความสามารถ เพราะคิดว่าบุญเท่านั้นที่จะติดตามตัวเราไป ตามคติในทางพระพุทธศาสนา บุญกุศลก็จะติดตามตัวเราไป ให้ผลและส่งผลอย่างทันทีในชาตินี้ก็ตาม หรือรอให้ผลในชาติหน้า ก็ชื่อว่าเป็นผลแห่งการทำบุญของเรา พระปลอมหรือพระแท้ไม่ใช่สิ่งสำคัญ สำคัญที่ไหน สำคัญที่ไหน หลวงพ่อมหาน้อยโยมอยากจะทำบุญน่ะ ถ้าทำบุญกับพระปลอมจะได้บุญไหม หลวงพ่อจะยังไม่ตอบตอนนี้ โยมจะต้องฟังสิ่งที่หลวงพ่ออธิบายดังต่อไปนี้ เพื่อความเข้าใจและก็กระจ่าง การทำทานหรือทำบุญ 1. วัตถุที่เราให้นั้นต้องบริสุทธิ์ วัตถุที่ให้บริสุทธิ์ หมายถึงวัตถุสิ่งของที่เราจะทำทานนั้น จะต้องเป็นของที่บริสุทธิ์ คือเรา ได้แสวงหาทรัพย์นั้นด้วยความ บริสุทธิ์ใจในการประกอบอาชีพเป็นสัมมาอาชีพ ถ้าโยมมีความสุขความสบายใจในทรัพย์นั้น ก็แสดงว่าทรัพย์นั้นโยมได้มาด้วยความบริสุทธิ์ แต่ถ้าโยมได้มันมาแล้วคิดเล็กคิดน้อย เกิดความทุกข์ว่าเขาจะมาเอาคืน ก็แสดงว่าทรัพย์นั้นโยมไปยืมเขามา หรือไปปล้นเขามาไปจี้เขามาไปโกหกหลอกลวงเขามา แล้วโยมคิดว่าโยมจะได้บุญไหม เพราะโยมได้มาโยมก็ไม่มีความสุขแล้วอะแล้วโยมจะทำบุญแล้วมีความสุขได้ยังไง 2. เรามีเจตนาในการให้บริสุทธิ์หรือไม่ ให้มีจิตใจที่ร่าเริงเบิกบาน ในการทำทาน3ระดับโยมมีแบบนี้ไหม ก่อนที่จะให้ ก่อนที่จะไปทำบุญเนี่ย มีจิตใจที่อยากจะไปไหม โสมนัสร่าเริงมีความสุข โอ้ละลาละลาละลา วันนี้ฉันจะไปทำบุญ ก่อนให้โยมมีความสุข ขณะให้โยมมีความสุข ให้แล้วโยมก็มีความสุข อันนี้โยมให้แล้วโยมจะมาทุกข์ใจว่าให้น้อยไปแบบเนี้ย มันจะไม่เป็นบุญ ให้มีความสุขในสิ่งที่เราทำ 3. ผู้รับทานนั้นบริสุทธิ์ ผู้รับทานคือใคร โยมไปทำบุญทำทานกับพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นผู้รับทาน พระเป็นนาบุญอันประเสริฐ เป็นที่ที่ทำบุญของโยม แล้วโยมอยากจะทำบุญกับพระ ถ้าให้ทานแก่คนที่ไม่ดี หรือพระปลอม หรือพระไม่มีศีลไม่มีธรรม ก็เหมือนเป็นเนื้อนาบุญที่ไม่ดี เป็นนาที่ไม่ดี นาในที่ดอน น้ำก็ไม่มีรอแต่ฝนตก ไม่มีฝน หว่านไป ข้าวกล้าก็ตาย ก็ไม่สวยงาม นาบุญที่ดี นาบุญที่ประเสริฐ นาบุญที่เลิศ นาบุญที่ลุ่ม ที่มีน้ำไหลอยู่ตลอดเวลา ไม่อึดไม่อยากน้ำ ไม่อดไม่อยากน้ำ น้ำเยอะแยะมากมาย เวลาเราทำบุญไปแล้ว เรามีความรู้สึกว่าเราได้บุญมากๆ ได้ในสิ่งที่เราทำ ทำแล้วเราก็มีความสุข แบบนี้เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยม ถ้าพระสงฆ์รูปนั้นเป็นพระสงฆ์ที่มีศีลมีธรรม ก็เท่ากับว่าโยมมีนาบุญที่ดี ถ้าพระสงฆ์ไม่มีศีลหรือเป็นพระปลอมคือมีนาบุญที่ไม่ดี ถ้าผู้รับมีศีลธรรมมากก็คือนาดี ทานนั้นก็ยิ่งมีผลมาก ดังนั้นการให้ทานแก่คนย่อมมีอานิสงส์มากกว่าการให้แก่สัตว์ หรือให้ผู้ที่ไม่มีศีล ให้ทานแก่พระสงฆ์มีอานิสงส์มากกว่าคนที่มีศีลทั่วไป พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการให้สังฆทานมีอานิสงส์มากกว่าให้ทานแก่พระเป็นรูปๆเจาะจง เพราะการถวายทานเพื่อสร้างวิหารมีผลมากที่สุดมากกว่าการถวายสังฆทานและทานใดๆ ให้บุญให้ทานที่เป็นวิหารทานได้บุญมากกว่าการถวายสังฆทาน การถวายวิหารทาน การอยู่อาศัย โดยรวมทั้งวัดได้อยู่อาศัยกับคนทุกๆคนในวัดได้บุญมากกว่าทานทั้งหมดมีอานิสงส์มาก เมื่อโยมเข้าใจแล้วคำตอบก็คงมีอยู่ในคำอธิบายนี้นะโยมนะ ขอให้โยมได้เรียนรู้พระพุทธศาสนา จะได้รู้วิธีการทำบุญที่ถูกต้อง พระปลอม พระเก๊ก็เป็นพระเหมือนกัน โยมจะได้บุญมากหรือน้อย ก็ให้โยมพิจารณาเอาเองนะโยมนะ ใจเราบริสุทธิ์ก็พอแล้วนะโยมนะ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปหลวงพ่อนี้ด้วย กดแชร์คลิปนี้เพื่อให้คนอื่นได้ฟังกับเรา กด Subscribe กดติดตามหรือยัง กดกระดิ่ง กดแล้วก็แล้วไปนะ แต่ถ้ายังไม่กดก็กดกระดิ่งติ้งขึ้นมา เพื่อติดตามทุกคลิปของหลวงพ่อ วันนี้ล่ำลาไปก่อนอยู่ดีมีสุขเจริญพร
ท่านสามารถร่วมบุญติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมหลวงพ่อมหาน้อย ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี 66267 02297 ชื่อบัญชีพระมหานรินทร์เทพธงชัยอันเป็นชื่อจริงหลวงพ่อ ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจ ผู้ร่วมบุญทุกท่านให้มีแต่ความสุข ความเจริญ คิดหวังสิ่งใด สมปรารถนาด้วยเถิด